สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ที่เป็น ชาว YouTube เปอร์ทุกท่านทุกคนนะฮะผมสัญญา channel รายงานตัวครับ วันนี้พบกันประมาณ4 ทุ่มนะเพื่อนๆ3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มได้ครับ พอดีเก็บร้านเสร็จก็เลยรีบออกมาดูว่า อยากจะลองทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูว่าในช่วงยามค่ำคืนเนี่ย ถ้าเราลองทำคลิปแบบ ให้ดูว่าน้อง เจ้าหอยเชอรี่เราเนี่ยเขา หลับเขานอนเขาพักผ่อนหรือเขาออกหากินในยามค่ำคืนกันเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรเนาะ ผมเองเคยคิดที่จะทำหลายรอบเพื่อนๆช่วงเวลากลางคืนแบบนี้ฮะอยากจะดูว่ามันจะออกมาดีหรือ ออกมาสวยหรูมากน้อยแค่ไหนแหละจริงๆก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วย ในคราวเดียวกันว่าการดูเขาออกหากินในยามค่ำคืนเนี่ย เขาดูแล้วมันเพลิดเพลินหรือว่ามันดูแล้วมีมนต์เสน่ห์มากน้อยแค่ไหนนะครับ เจ้าตัวนี้ยังคงออกหากินนะเพื่อนๆยังออก หากินแล้วก็มีการแกล้งเพื่อนๆที่เขายังเรียกอะไรอยู่นิ่งๆ หรือหลับอยู่นะเพื่อนๆดูนี่ฮะ เขามีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยนะฮะแต่เจ้าฝั่งนี้ก็เหมือนจะนิ่งๆอยู่ใต้ผิวน้ำ ที่เราได้เปิดระบบน้ำวนให้เขานะครับ แต่ในยามค่ำคืนนี่ผมเห็นเขาส่วนมากแล้วจะนิ่งนะเพื่อนๆนะ หรือไม่ทั่วไปแล้วก็จะ ตามที่ผมเคยเห็นนี่เขาจะออกมาวางไข่แบบ อาจจะปีนตามขอบกระชังตาม ไม้ที่เราได้วางที่เราได้ นี่ครับที่เราได้เสียบไว้ตามข้างๆกระชัง หรือว่ามัดไว้ข้างๆกระชังเพื่อให้เขาได้ปีนหรือให้เขาได้วางไข่นะฮะ แต่วันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาส อย่างนั้นให้ได้เห็นบ้างหรือเปล่านะเพื่อนๆแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เรา ดูการใช้ชีวิตของเขาไปในยามค่ำคืนก่อนนะเพื่อนนี่ครับตัวนี้จับกลุ่มกันแน่นหนานะฮะ เกาะ แล้วก็ มีการแทะไม้ที่เราได้วางไว้นะเพื่อนที่เราได้เหน็บไว้หรือว่า เสียบไว้ให้เขาได้ปีนขึ้นปีนลงเนาะเวลาเขาแบบ เผื่อได้ผ่อนคลายในยามค่ำคืน แต่จริงๆ ส่วนมากเขามาเกาะกลุ่มตามกิ่งไม้หรือว่า ไอกิ่งไม้ที่เราได้วางไว้นี่ ส่วนมากเขาจะมาแทะนะเพื่อนๆ มันเป็น ไม้ของ ลำต้นของไม้กระถินที่ผมได้ตัดไว้หลังบ้านนะเพื่อนๆแล้วก็ผมเห็นว่า เขาชอบกินเนาะผมเลยเอามาวางไว้ นี่คือเจ้าตัวร้ายอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆที่ชอบออกหากินในยามค่ำคืนนะฮะนี่ครับ ชอบมากินพวกลูกยุงเพื่อนๆเวลายุง เขาลงมาวางไข่หรือลูกยุงที่เขาแบบอยู่ในน้ำเนี่ยเขาชอบกินนะฮะแต่อันนี้ส่งที่เราบางทีเราได้เพาะหรือว่าเราได้อนุบาลลูกหอยเชอรี่ไปเนี่ยเขาก็มาแอบกินเช่นกันนะเพื่อนๆผมก็พยายามตักเขาออกไปหลายๆรอบ แต่เขาก็ยังแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ก็เราก็พยายามตักเขาออกไปอีกเช่นเดิมนั่นแหละแต่ก็ปล่อยเขาเถอะไม่เป็นไร ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติด้วยกันนี่แหละเพียงแต่ว่าเราก็ขยันดูแลเขาเอาแล้วกันเนาะ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งครับเนี่ย 3-4 ตัวแต่เจ้าตัวนั้นรู้สึกยังไม่หลับยังกิน เปลือกแตงโมนะฮะที่เราได้ให้กันในวันนี้นะครับให้กันเมื่อช่วงกลางวันแล้วก็ เปลือกแตงโมยังมีอยู่ก็เลย เขาก็ยังกินได้ตามปกติ แต่ส่วนมากแล้วส่วนมากจะเห็นว่าเราจะเห็นว่าเขาจะนิ่งๆมากกว่าเพื่อนๆส่วนมากจะพักผ่อนนะผมว่า ตามที่ผมได้สังเกตเห็น บางตัวเห็นนิ่ง หรือบางตัวก็ นะครับส่วนมากจะนิ่งนะเพื่อนๆแล้วก็ออกหากินนี่ก็ส่วนน้อย ผมสังเกตดูว่าถ้าพวกตัวไหนที่นิ่งๆเนี่ยผมว่ากลางวันเขาต้องออกหากินนะผมว่า แต่ในช่วงกลางคืนตัวไหนที่ ออกหาช่วงไหนไอ้พวกไหนที่เขาแอบหลับช่วงกลางวันเนี่ยเขาต้องออกหากินกลางคืน ผมว่าอย่างนั้นนะผมว่านะครับในบางแต่เจ้าตัวนี้ก็ยังออกหากินตามปกติ แต่ในเพื่อนๆที่อยู่ใน ด้วยกันก็ส่วนมากจะหลับนะเพื่อนหรือว่านิ่งๆเงียบๆอะไรนะถ้าเป็นคนเราเขาเรียกว่าหลับมากกว่านะผมว่าเนาะถ้าเปรียบเทียบไปแล้วหรือพักผ่อนนะผมว่า นะครับนี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับแอบ สงบกันอยู่ข้างๆกระชังอีกฝั่งหนึ่งแต่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเจ้าสีทองนะเพื่อนๆ ที่ผมได้กั้นเขาไว้แต่ว่าก็ยังเล็ดลอดเข้ามาหากันอยู่นะครับบ่อยๆอยู่นั่นแหละนะครับในแต่พวกเจ้านี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่อยู่ข้างกระชังแล้วก็เงียบๆนะเพื่อนเห็นนิ่งๆนะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นครับจุดนี้ ความเคลื่อนไหวยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนิ่งสงบ นี่ครับนี่เจ้าตัวนี้ ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ ถัดไปนะฮะ เจ้าสีทองเรานู่นครับลึกๆทางนู้นเห็นมีการขยับเขยื้อนอยู่แต่ไม่แน่ใจว่า หาเศษอาหารอยู่ข้างล่างกินหรือเปล่า ช่วงที่ผ่านมา ระบบน้ำวนที่เราได้ทำให้เขา ช่วงหลังเนี่ยเพื่อนๆที่ผมได้กล่าวไปเมื่อช่วงคลิปก่อนๆเนี่ยเกี่ยวกับระบบน้ำวนว่าเขา มีผลดีต่อน้ำมากน้อยเพียงไหนนะเพื่อนๆนะ คือ ค่อนข้างทำให้เขาแบบ มีสุขภาพแข็งแรงนะเพื่อนๆ แล้วก็การที่เขาจะ เหมือนถ้าเป็นคนเราเขาเรียกร่าเริงนะครับเนาะ นี่ครับเจ้าตัวนี้ก็รู้สึกจะ ออกหากินอยู่เช่นกันนะฮะ แต่รู้สึกจะรูลึกไปนิดนึงครับนู่นด้านล่างเพื่อนๆแต่เพื่อนๆอยู่ด้านบนเนี่ยเขาคงจะหลับ หรือว่าพักผ่อนกันแต่เจ้าตัวนู้นเมื่อกี้แอบไปด้านนู้นแล้ว รู้สึกจะท่อแป๊บบังนะฮะ ท่อแป๊บที่เราได้วางเป็นทุ่นไว้เนี่ยรู้สึกจะบังแต่ก็ยังเห็นปลายหนวดเขาขยับไปขยับมานะครับดูความ น่ารักของเขาเวลาเขาออกหากินยามค่ำคืนผมว่ามันดูแล้วมันเพลินไปอีกแบบนั้นเพื่อนนะ ช่วงกลางวันก็จะมีสีสันไปแบบแต่ช่วงยามค่ำคืนนี้ก็ เหมือนเขาแบบหากินแบบด้วยความเงียบสงบเนาะแล้วก็เงียบๆนิ่งๆฝั่งนี้จะเป็น อีกด้านหนึ่งที่ผมได้ ให้ไอ้เจ้าสีปกติอยู่นะเพื่อนแต่ก็เนี่ยครับเจ้าสีทองก็ยัง นะครับยังเลยออกมาหรือว่ายังเลาะข้ามไปข้ามมาในเขตที่ผมได้กั้นไว้มาหากันอยู่ ไปมาหาสู่กันตามปกติธรรมชาติของเขาเนาะแต่ผมก็ อุตส่าห์ว่าจะแยกให้เขาแบบเป็นสีทองหรือว่าเป็นเลือดสีทองโดยตรงนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่า แต่เขาก็ยังข้ามไปข้ามมากันอยู่กับผมก็เลยปล่อยเขาเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเรามา ค่อยหาทาง กักให้เขาแบบอยู่คนละซีกก็คือซีกสีทองก็เป็นของ ไข่ของสีทองไปเลยหรือว่าซีกทางด้านสีปกติก็ให้เป็นสีทางด้านปกติไปเลยคืออยากให้เขาเป็นแบบ เป็นเลือดของแต่ละกรุ๊ปของสีทองกับสีธรรมดาก็จะได้แยกกันได้นะครับเพื่อนๆแต่ผมยังทำไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นสายพันธุ์ผสมกันอยู่ ผมอยากแยกยังแยกออกไม่ได้จากกันนะฮะเพราะเขายังค่อมไปค่อมมาแล้วก็ เรียกอะไร มันข้ามไปข้ามมาหาสู่กันได้นะเพื่อนๆแต่วันนี้เรามาดูในยามค่ำคืนว่า เขาใช้ชีวิตกัน นะครับ มีความบันเทิงกันขนาดไหนนะฮะยามค่ำคืนเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับนี่เจ้าตัวนี้รู้สึกจะ กินใบ ผักชัยยาที่เราได้ลงไปเมื่อช่วงหัวค่ำนะเพื่อนๆ ผมก็ลงไปแต่ผมไม่ค่อยลงเยอะนะครับเพื่อนๆช่วงเย็นเนี่ยเราจะลงแค่พอประมาณเหมือนให้เขาได้ออกมาหากินแบบตามปกติเพราะถ้าเราลงเยอะ และการที่ทำให้ น้ำเราเสียง่ายเนี่ยจากที่เขากินไม่หมดก็คือจุดที่เราลงเยอะนี่มันจะกลายเป็นว่าทำให้น้ำเน่าเสียนะครับเพื่อนๆท่านใดถ้า คิดจะให้เขากินอาหารในช่วงค่ำคืนนี้เพื่อนๆอย่าเอามาวางไว้เยอะนะเพื่อนๆเอาแค่พอประมาณให้เขากินแล้วก็อิ่มหรือพักผ่อนแค่นั้นพอนะครับ เหมือนเจ้าซีกนู้นนะครับดูนะครับ นี่เพื่อนๆเจอแล้วนะครับตัวนี้รู้สึกจะขึ้นมาวางไข่แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะวางหรือเปล่านะเพราะการขึ้นสูงอย่างนี้ผมว่าน่าจะวางไข่มากกว่า ตามที่ผมเคยสังเกตเห็นนะฮะ แต่ผมว่าเขาจะได้วางไหมวันนี้ รู้สึกเขาจะเนิบเนิบนับนาบเหมือนจะล่วงยังไง เนี่ยแต่อยู่ห่างจากผมไปในเอ้านั่นไงครับล่วงไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมคิดว่าเขาต้อง มีความพยายามขึ้นมาวางไข่แน่เลยถ้าออกอาการอย่างนี้นะฮะ แต่อยู่ห่างไกลไปผมประมาณสัก2 เมตรนะเพื่อนๆเพราะระยะจากขอบกระชังฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเนี่ย ห่างประมาณ2 เมตรได้ นี่ครับนี่ เจ้านี้รู้สึกจะสงบนิ่งอยู่เช่นกันนะฮะเพื่อนๆเหมือนจะมีแนวโน้มว่าจะขึ้นปีนขึ้นมาวางไข่เช่นกันแต่ว่ายังอยู่ใน ระดับผิวน้ำอยู่ เดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดมี ข้อคิดดีๆอะไรอย่างไรก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปให้สัญญาได้รับฟังบ้างนะครับเพื่อนๆหรือก็ ติชมคลิปมาด้วยก็ได้นะฮะเผื่อว่าเราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนี่ครับช่วงนี้แต่ระบบน้ำวนช่วงนี้ผมยังไม่ปิดนะเพื่อนๆพอดีถ้าก่อนนอนนี่ผมจะออกมาปิดให้เขาทุกวัน ผมไม่ได้เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับผมจะเปิดแต่ช่วงกลางวันนะครับ นี่ก็รู้สึกจะเหลือ เวลาไม่มากแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงถ้าเป็นไปได้ ก็เดี๋ยวชมคลิปไปพลางๆนะเพื่อนๆเนาะนี่ครับตัวนี้จับกลุ่มกันเยอะมากรู้สึกจะมีความพยายามที่จะปีน กิ่งไม้ที่เราได้วางไว้ครับจะปีนขึ้นมาเพื่อจะวางไข่หรืออะไรสักอย่างนะผมว่า ตามถ้าผมเดาไม่ผิดนะถ้าเขาจับกลุ่มกันอย่างเงี้ยมีบางตัวที่จะต้องขึ้นมาปีนวางไข่ ในทุกค่ำคืนเลยเพื่อนเขาจะวางไข่กัน เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ยังไงคลิปนี้สัญญา channel ฝากคลิป ช่วงท้ายไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ไปแบบเพลินๆนะเพื่อนๆนะถ้ามีสิ่งใดที่มันพอจะ ทักทายกันได้ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะครับ สัญญา channel ยินดีรับฟังนะฮะ เผื่อเราจะได้คุยกันและแลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะ ถ้าเป็นไปได้ ยังไงก็ ช่วยกดไลค์นะเพื่อนๆกด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้สัญญา channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในวันข้างหน้าที่จะทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ทำผลงานสร้างมาใหม่ให้เพื่อนๆได้รับชม เพื่อนๆท่านใดที่กดติดตามก็เดี๋ยวจะได้มีคลิปจาก YouTube นะเพื่อนๆเนาะแจ้งให้เพื่อนๆทราบเป็นท่านแรกๆนะฮะที่ถ้าได้กดติดตามหรือว่า กด คอมเมนต์ให้สัญญา channel หรือว่ากดชอบกดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆเนาะแล้วก็กดติดตามให้สัญญา channel ด้วยนะครับเพื่อนๆ ท้ายนี้สัญญา channel ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวอย่างไร เพื่อนๆรับชมคลิป ไปแบบเพลินๆตามปกตินะฮะเดี๋ยวยังไงซะสัญญา channel ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สัญญา channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม นี่เพื่อนๆเจออีกแล้วครับเนี่ยครับ สิ่งดีๆจากธรรมชาติที่เราแบบ ผมว่าเขาต้องมีการขึ้นมาวางไข่เพื่อนๆเห็นไหมครับผมไม่กล้าส่องไฟให้เขาเห็นแบบเต็มๆนะครับผมกลัวว่าไฟจะไป รบกวนเขาและเขาจะทิ้งตัวลงนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับเขาวางไข่ด้วยเวลาอันน้อยนิดเดี๋ยวผมกราบลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสัญญา channel สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม พบกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆนะครับ ผมไม่กล้าส่องแสงให้เขาโดนเขาเต็มตัวนะเพื่อนๆเกรงว่าจะไปรบกวนในการวางไข่เขานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูไปพลางๆเนาะ สัญญา channel สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย